ใน EP หนึ่ง นี้นะฮะจะกล่าวโดยภาพรวมของวงจรควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับ แล้วก็จะกล่าวในรายละเอียดใน EP ต่อไปนะครับ ซึ่งประกอบด้วยมอเตอร์สามเฟสนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Overload Sensor นะครับ เป็นตัวที่ตรวจจับความร้อนนะฮะที่เกิดจากกระแสที่มันไหลผ่านตัวมันนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าสัมผัสของ magnetic contactor นะครับ ซึ่งทำงานสัมพันธ์กับตัวคอยของมันนะฮะ ก็คือถ้าคอยของมันได้รับกระแสไฟฟ้าเนี่ย มันจะทำให้หน้าสัมผัสของมันเปลี่ยนสถานะนะฮะ จากเดิมปกติเปิดก็จะกลายเป็นปิดนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อแปลง control transformer นะหม้อแปลงที่ใช้ในการในวงจรควบคุมนะ ในส่วนนี้ก็เป็นวงจรควบคุม ในส่วนตรงนี้เป็นวงจรกำลังนะครับ ตรงนี้ก็สวิตช์ stop สวิตช์ start อันนี้ก็คือหน้าสัมผัส ปกติเปิดที่ทำงานคู่กับ